สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้คุณเกียรติอ่ะ
คุณจะเป็นเงาหรือ
จากสุดยอดบุคลากรในวงการนักข่าวบันเทิงอ้าวพี่ฝนสวัสดี
โน่นสุดยอดคือคนโน้น
ว้ายพี่ฝนสวัสดีครับ
สุดยอดคือ
สวัสดีครับคุณจุ๋ม
พี่ฝน
ตายแล้ว คุณ
เออหาค่าตัวหาค่าตัว
เก็บตัวตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าค่ะคุณแม่ เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยมาต้อนรับคุณดูดิ ทุกคนรักช่องเจ็ดอ่ะ วันนี้ไม่ได้หรอคุณก่อนแม่ว่าสัมภาษณ์ใคร
คุณบุ้งไปช่องสามแน่เลย
นิวไม่ให้สัมภาษณ์นิวท้องแล้วก่อนแต่ง
เออต้องสัมภาษณ์นิวนะที่จริง
แข่งกับพีพีเออใช่พีพีเพราะพีพีก็จะแต่งแล้วท้องก่อนแต่ง
สัมภาษณ์นิว
โอเคอันนี้ซ้อมนะฮะเดี๋ยวทีมนักแสดงนะครับละครเงากามเทพจะมาอยู่ตรงนี้นะครับมาพบกับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับผมได้มาสัมภาษณ์กันนะวันนี้เนี่ยนักแสดงเรามาครบเลยนะครับแล้วก็รวมถึงผู้จัดด้วยนะครับคุณเวลดิสกรดิษยนันท์กจารุนะครับมาเองเลยคุณเวลหล่อมาก อะอะไรนะคุณคุณคุณหมูอะไรนะฮะ เยอะวันนี้มาอีกแม่คนที่ไม่มา แต่วันนี้ก็มาเยอะ นิวบอกเลยว่าคุณเบลหล่อมาก คุณเบลชอบคนชื่อนิว ก็แฟนเขาชื่อนิว แต่เขาไม่เอานิวหนวดนะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวทุกคนมาแน่นอนนะครับละครเราออกอากาศไปแล้วหนึ่งตอนนะครับเมื่อวานนี้นะฮะในช่วงเวลาของสองทุ่มสี่สิบนาทีนะครับทุกวันพุธและพฤหัสบดีสำหรับเงากามเทพเดี๋ยวเราสัญญาณนิดนึงนะฮะวันนี้นอกจากมีพี่ๆแฟนคลับมาแล้วนะฮะพี่ๆสื่อมวลชนก็เยอะมากทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเจอกันแน่นอนกับมิกค์ ทองระย้าคุณฝนไม่ไปงานเปิดตัวมิกค์ ทองระย้าเลยนะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวว่ะ
อ๋อแผ่นดินไหวไงนิวทำไมไม่ไป
แผ่นดินไหว
โบ๊ทโบ๊ทอยู่
แผ่นดินไหว
เอ้า โทษนะโทษนะพี่ฝน
ไม่ใช่
คือพี่ฝนตอบเท่าไหร่นะเดี๋ยววันนี้เขาตอบเลยนะเขาคุยโทรศัพท์ต่อเลยอ่ะคืออะไรไม่โฟกัสเอออ่าใช่แต่วันนั้นคือแผ่นดินไหวพอดี
บอกว่าแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
อ่ะ
เปิดร้านอาหาร
ไม่จะบอกว่าไปกินอีกได้ เพราะเดี๋ยวจะปิดแล้วก่อนสงกรานต์ เราเล่นเราเล่นเราเล่นเปิดเปิดเปิดขายดีมากถามนางได้เลย ยังไม่ได้นอนเลยอ่ะจนตั้งแต่เปิดร้านมาจนถึงตอนนี้ จริงๆเมนูอะไรเด็ดหรอด้านหน้า เขาขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ ร้านน้ำต้มยำน้ำต้มยำโอเคครับแล้วตอนนี้พร้อมแล้วนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับพบกับผู้จัดและนักแสดงจากละคร